จะบอกจะบอกอะไรสักอย่าง อันนี้ผมเจอไอ้คนนี้ครับ ไอ้เนี่ยไอ UKRAINE Thai นี่แหละ ผมไปแบบผมพิมพ์ชื่อช่องเขาอะโอเค พิมพ์ว่า UKRAINE แล้วก็ โอเค U K R นี่ แล้วก็ เอานี่ เว้น ตัว T H A I แล้วกด นี่เจอแล้ว ตอนนี้ผมก็ ทำ รับเป็นเพื่อนไปแล้วครับ โอเค ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่เลย ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่ โอ้ เล่นกันอยู่มาก ก็ตอนเย็นเนี่ยก็จะมาเล่นด้วยกันอีกครั้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีเพียงเท่าไหร่ครับ โอเค ไม่มีส้นตีนอะไรเลย ตอนนี้คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อส้นตีนเลยไม่รู้อะ ไม่รู้อะ น่าทำให้ ส้นตีนดูมั้ง ครับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ